แผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ ซึ่งอาจารย์พิชามนไหว้พรหมมีแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ ที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันมาฝากกันค่ะ
การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เป็นประเด็นที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญมากขึ้น เพราะยังไม่สามารถหาทางที่จะหยุดยั้งภาวะเรือนกระจกที่ผิดปกติ อันเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน ดังนั้นเราจึงควรหาแนวทางการดำเนินงาน เพื่อรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรูปแบบต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดทำแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการรับมือและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีแนวทางการดำเนินงาน 6 ด้าน ซึ่งมีอะไรบ้างตามพี่สัญชัยไปดูกันเลยค่ะ
1. การจัดการน้ำ UNFCCC ได้เสนอแนวคิดการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ เพื่อประยุกต์ใช้ในการรับมือและบริหารจัดการน้ำในอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับ Asian Water Development Outlook ที่เสนอแนวคิด IWRM ในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดความมั่นคงด้านน้ำใน 5 มิติการให้บริการน้ำ ได้แก่ 1. การเข้าถึงน้ำประปาของครัวเรือนและสุขาภิบาลที่ดี 2. ความมั่นคงด้านน้ำทางเศรษฐกิจ 3. การให้บริการน้ำในเขตเพื่อเมืองน่าอยู่ 4. การฟื้นฟูแม่น้ำและระบบนิเวศ 5. ดัชนีความสามารถในการฟื้นตัวเนื่องจากภัยทางน้ำ
สำหรับประเทศไทยได้มีการนำเสนอแนวทางการดำเนินงานด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีการบริหารการจัดการน้ำอย่างบูรณาการ โดยได้นำเครื่องมือเข้ามาช่วยบริหารการจัดการ และพัฒนาปรับปรุงองค์กรด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และเพิ่มประสิทธิภาพการจัดสรรน้ำและรองรับการช่วยเหลือชดเชยเมื่อเกิดอุทกภัย
2. การเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร แนวทางการปรับตัวในภาคการเกษตรมีดังนี้ ควรปรับปรุงพันธุ์และการใช้พันธุ์พืชที่เหมาะสม ที่มีความทนทานต่อความร้อน และภาวะแห้งแล้งตลอดจนน้ำท่วม และเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ไม่ว่าจะความเค็มของน้ำหรือดิน ส่งเสริมให้ทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยให้ปลูกพืชที่หลากหลายขึ้น และให้สอดคล้องกับฤดูกาลร่วมกับการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศด้วย
และในส่วนของการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการเกษตร ควรมีการปรับปรุงระบบชลประทานเพื่อการเกษตร และการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นการสำรองน้ำฝน และการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารในระดับท้องถิ่น ประเทศ ภูมิภาค และนานาชาติ เพื่อการวางแผนที่ดีขึ้น รวมถึงการปรับปรุงระบบการจัดการน้ำทะเลหนุนสูง และน้ำท่วม
3. การท่องเที่ยว แนวทางสำคัญด้านการท่องเที่ยวควรปรับเปลี่ยน หรือจัดหากิจกรรมสันทนาการต่างๆ มาทดแทน หรือมีการท่องเที่ยวที่หลากหลายประเภท ให้เหมาะสมกับช่วงฤดูกาลต่างๆ เช่น การท่องเที่ยวทางทะเลในช่วงฤดูร้อน ท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงฤดูฝน นอกจากนี้ สาธารณูปโภคพื้นฐานของนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญอีกปัจจัยหนึ่ง เช่น น้ำ ไฟฟ้า ผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น การขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาดังกล่าว อาจส่งผลให้ระดับความรุนแรงของปัญหาเพิ่มขึ้น ดังนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนของผู้ประกอบการด้านโรงแรม ที่พัก ในด้านการจัดหาน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ หรืออากาศที่ร้อนขึ้นทำให้ต้นทุนด้านการใช้เครื่องปรับอากาศสูงขึ้น
ที่สำคัญคือการจัดการด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ เช่น การเกิดน้ำท่วมฉับพลัน การเกิดไฟป่า หรือดินถล่ม หน่วยงานรัฐบาลและผู้ประกอบการ ก็ควรเตรียมพร้อมที่จะรับมือ และหามาตรการในการลดระดับความรุนแรง หรือแก้ไขปัญหาด้านผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว หรือแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ
สาธารณสุข การเกิดปรากฏการณ์คลื่นความร้อน หรือ Heat Wave สภาพอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรง Extreme Weather อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง ปริมาณน้ำฝนเปลี่ยนแปลง ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้ส่งผลต่อปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสาธารณสุขที่สำคัญ คือการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ การติดต่อของเชื้อโรค ซึ่งในที่สุดปัจจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดโรคและผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์
ดังนั้นองค์การอนามัยโลกจึงได้เสนอแนวคิดกรอบการดำเนินงานด้านสาธารณสุข เพื่อจัดการปัญหาและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประกอบด้วย 3 แนวทางคือ 1. การลดผลกระทบ โดยการควบคุมปัจจัยด้านประชากร พัฒนาคุณภาพชีวิตประชากร การเข้าถึงบริการสาธารณสุข และพัฒนาระบบและโครงสร้างการบริการสาธารณสุข 2. การปรับตัวเฉพาะด้านสาธารณสุข เช่น การปรับอุณหภูมิอากาศ ลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช การจัดหาน้ำสะอาด การพัฒนาระบบการเตือนภัยภูมิอากาศ การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติฉุกเฉิน 3. การวิจัย ครอบคลุมทุกประเด็นตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในระดับภูมิภาคจนถึงผลกระทบต่อสุขภาพ
5. การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ จากการศึกษาที่ผ่านมาก็พบว่าระดับน้ำทะเลของประเทศไทยเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติไม่มากนัก โดยเฉลี่ยอัตราน้ำทะเลสูงขึ้น 5 มิลลิเมตรต่อปี ผลกระทบในปัจจุบันจะเกิดจากแผ่นดินทรุดเป็นสำคัญ เช่นเดียวกันกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งยังไม่มีการศึกษาที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะมีผลต่อการเร่งการกัดเซาะชายฝั่ง แต่เกิดจากสิ่งก่อสร้างการรุกล้ำชายฝั่งต่างหากที่เป็นสาเหตุสำคัญ 6. การตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ องค์การ Resilient City ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ได้กำหนดหลักการในการสร้างเมืองที่มีภูมิคุ้มกัน ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในการกำหนดแนวทางปรับตัวด้านการตั้งถิ่นฐานไว้ 6 หลักการดังนี้ 1. เมืองที่มีความหลากหลาย การเพิ่มความหลากหลายที่เป็นองค์ประกอบของเมือง เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เมืองมีความสามารถในการอยู่รอด 2. เมืองที่มีระบบซ้ำซ้อน การเพิ่มความซ้ำซ้อนของโครงสร้างพื้นฐาน จะช่วยให้มีระบบสำรองมาทดแทน หากระบบหนึ่งเกิดความเสียหาย 3. เมืองที่มีระบบแยกส่วน และมีความอิสระขององค์ประกอบต่างๆ จะช่วยให้ความเสียหายไม่กระจายในวงกว้าง หรือสามารถจำกัดความเสียหายเฉพาะส่วน โดยที่ส่วนหรือองค์ประกอบอื่นยังคงดำเนินการต่อไปได้ปกติ 4. เมืองที่มีความไวต่อการตอบสนอง การที่เมืองมีระบบในการค้นหาและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง หรือภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว 5. เมืองที่มีขีดความสามารถในการปรับตัว เช่น มีระบบโครงสร้างพื้นฐานรองรับที่เหมาะสม ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเลือกปฏิบัติตัว รวมถึงมีทรัพยากรที่พร้อมสำหรับการปรับตัว 6. เมืองที่มีการบูรณาการและตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม การออกแบบให้ระบบของเมืองมีการบูรณาการและตอบสนองกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การออกแบบอาคารให้มีการระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว
และนี่ก็คือแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้เรารู้เท่าทัน และรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ